คลิปนี้จะมาพูดถึงโหมดใหม่อย่าง Instructor Challenge นะครับ ใช้ในการสอนแล้วก็มอบเพชรให้ แต่ว่าก่อนจะไปพูดถึงตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวที่เป็นอีเวนต์พิเศษนะครับ Happy New Year ก็คือเขาจะแจกมาเลย สามพัน เพชรนะครับ แล้วก็เป็น สามวันนะครับ เป็นกิจกรรมดังต่อไปนี้นะ ก็คือมีการแทงนะครับ วันที่หนึ่งที่ผ่านมาได้เพชรนะครับ แล้วก็ตัว เอส พี นะครับสำหรับอัพของตัวที่เป็นแท็กที่ชื่อว่าแทงนะครับ เฉพาะนะ ก็คือได้แค่ตัวเดียวนะครับ ปลดร้อยนะ แล้วก็อีกวันหนึ่งมันจะเป็น วันที่สองนะครับ เป็นวันของยานไวเบสนะครับ ก็จะมีเพชรร้อยแล้วก็ เอส พี นะครับ ปลดหุ่นได้หนึ่งตัวนะ อันนี้แบบแท็กอะไรก็ได้ แล้วก็วันสุดท้ายก็คือวันที่สามนะครับ จะมีวันของยูนิคอร์นเนาะที่ผ่านมาจริงแล้วเป็น mission ที่ไม่ได้ยากอะไรนะครับ มาแจกของหลักๆก็แหละ คุณ auto ก็ผ่านได้นะครับร้อยเพชร แล้วก็ปลดของนักบินนะครับอีกหนึ่งอัน โดยจะเล่นได้จนถึงวันที่เก้ามกรานะครับ ก็วิธีการเข้ามาเล่นตรงนี้นะครับ คุณจะต้องไปที่ อีเวนต์ เป็น special ตรงนี้นะครับ ก็เหลืออีกแค่สี่วันนะ อย่างที่ผมบอกแล้วว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับ ค่าพลังก็หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง หมื่นสาม auto ก็ผ่านนะ ส่วนใหญ่มันจะมีตัวช่วยในด่านอยู่แล้วอ่ะ คุณแค่ auto ไปแล้วก็ใส่ unit ไปนะครับ ที่เก่งที่สุดลงไป ก็เก็บไม่ได้ยาก แต่ว่าไอ้ตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับ ก็คือมันใช้ในการปลดร้อย ตัวที่เป็นแท็กแทงนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีไม่เยอะนะ อย่างไอ้ตัวที่เป็นไอ้ตัวสีอุ่นสีทองเพียงตัวเดียวตัวเนี้ย ผมก็ยังไม่มีนะ ตัวที่น่าปลดที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้มั้ง ปลด เอส พี นะครับ อ่ะทีนี้มาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับ โหมดใหม่อย่างเจ้า Instructor Challenge นะครับ ก็จะคล้ายกับ Tactic Training อะไรที่มันฝึกสอนนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นโหมดการฝึกสอนที่สอนคุณนะครับ ในการผ่านพวก Eternal Expert นะ มันจะอิงตามด่านนะครับ อย่าง Challenge หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นของหมายเลขสาม Seed อันนี้ก็จะอันที่สองก็จะเป็น ยู ซี Alternative ใช่ไหม แล้วก็อันนี้อ้างอิงมาจาก Protagonist อันนี้เหมือนกันนะครับ Protagonist แล้วก็ห้าเนี่ยมาจากของ Rival คิดว่าอนาคตน่าจะมีเพิ่มอีกแหละ เพราะว่าตามจำนวน Eternal Expert เนาะ ก็ได้แต่ละ ชั้นละหนึ่งร้อยเพชร ส่วนใหญ่มันก็บอกวิธีผ่านคร่าวๆไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มไปตั้งแต่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นการฝึกสอนนะครับ การใช้ก็คือให้บอกว่าบอสมาโจมตีแรง ก็ให้ใช้ตัวที่เป็น Support Defense นะครับ ให้ตรงจังหวะกับการบอสตีเท่านั้นนะ แล้วก็ตัวอื่นพวกลูกกระจอกเนี้ย ก็ให้ปิด Opt Out ไว้ ประมาณนี้ วิธีการก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาขึ้นไปเลย อันนี้ถ้าเกิดยิงไม่ถึงก็ Stand by ตัวที่ยิงถึงนะครับ ก็เก็บตัวลูกน้อง ตอดเลือดมันไป แล้วก็ยิงไม่ถึง standby แล้วก็ตัวท้ายนะครับตัวแท้ง ทีนี้ก็ให้ดูแค่ว่าเราจะป้องกันนะครับ ก็คือพวกตัวลูกกระจอกเนี่ยไม่ต้องนะครับ ก็คือปิดได้เลย เอาโล่ไว้กันแค่ตัวบอสตัวเดียวนะ ตัวอื่นมันก็เซตมาให้แล้วแหละ เป็นอาวุธที่เราสามารถปิดเกมได้อยู่แล้ว แต่เราต้องต่อเลือดสองตัวแดงก่อนนะ อันนี้ก็ปิดออฟเมาส์ แล้วก็สวน อาจจะมีแค่บอสนะครับ ถ้าเกิดเราไม่กันคือเราจะบ้อง ก็กันด้วยโล่ซึ่งมันก็จะคำนวณ เอช พี มาพอดีนะ มีแสนสี่ยิงมาแสนสามนะครับ แล้วก็สวนไปด้วยอาวุธเดฟดาว แล้วก็อาวุธที่แรงที่สุด ที่เหลือก็สวนลูกกระจอกไปนะครับ ที่เหลือก็ปิดบอสนะครับ เอาตัวที่สามารถแปะ status พิเศษเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ปิดเกม ก็จะมีเพิ่ม ฟิสิกส์ ให้ special สิ แล้วก็ def down เอาจริงๆยังไงก็ได้แหละ เพราะว่ามันคำนวณ damage มันหมดแล้วยังไงก็ปิดเกมได้ แค่ให้กันบอสให้ถูกจังหวะ ต่อไปชั้นที่สอง อันนี้จะเป็นการฝึกสอนนะครับ ก็คือให้ดูว่ามันมีตัวที่ boost damage นะครับ ก็คือตัว support สองตัวนะ ตัวทางขวานี่เพิ่ม damage special ทางซ้าย def down ก็ให้แปะก่อนที่จะให้ตัวที่เป็น special weapon นะครับ ก็คือดัมเซต้ากับนิวนะครับ ยิงไปตัวสุดท้าย แล้วก็ให้ระวังพื้นที่ของ map ของศัตรูนะครับ ไซโคที่มันจะยิงเป็นทรงกลวยนะ ก็คือด้านหน้านะครับ ก็ต้องหลบในมุมทะแยงนะครับ ถึงจะไม่โดน map แล้วสุดท้ายก็คือเนี่ยคือตำแหน่งที่การวางที่ถูกต้องนะ ก็เนี่ยจริงๆเขาก็สาธิตให้ดูแล้วแหละ เอาตัว support ใช่ไหมไปไว้ตรงทะแยงมุมสองจุด แล้วก็ตัวแท้งไว้ทางซ้าย ตัวให้ตัว double เซต้าไว้ข้างบน แล้วก็นิวไว้ข้างล่าง นี่ถ้าเกิดดู พวกเนี้ยวิธีการสอนประกอบมันก็พอจะรู้วิธีการจบคร่าวๆอยู่แล้ว ตัวนี้เอาไว้แปะ special
甘いな。
แล้วก็ตัวนี้ แปะ def down
捕まえた。
แล้วตัวพวกนี้นะครับไปยิง เป็น funnel
無駄だ。
แล้วก็ตามรูปประกอบเมื่อกี้เลยเป๊ะๆเห็นไหมเนี่ยก็คือเอาไว้ในมุมเฉียงตรงนี้นะครับ ยิงด้วยบาเลต แล้วสุดท้ายนะครับเอาตัวแทงไปไว้ส่วนตาหน้าก็จบ แล้วก็ยิงมาแล้วก็ป้องกัน แล้วก็สวนไปหนึ่งที ต่อไปชั้นที่สาม ในด่านนี้จะเป็นการสอนนะครับการปลดโล่นะก็คือต้องปลดโล่ตัวหนึ่งออกก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันมา support defense มันจะลด damage ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอปลดโล่ตัวล่างเสร็จใช่ไหมจนเกลี้ยงเนี่ยก็เอาตัว support นะครับสองตัวมาลุมยิงใส่ตัวแทงข้างบนนะครับแล้วก็ให้ตัว damage ของเราในการปิดแทงหนึ่งตัวข้างบน แล้วค่อยมาลุมตัวที่เป็น จี พี ศูนย์สอง นะครับโดยลุมด้วยกระสุนทั้งหมดที่มี โดยลำดับนะครับจะมีประกอบไปด้วยใช้เซต้าแดงก่อนนะครับเซต้าแดงจะต้องใช้ให้อยู่ในระยะที่สามารถ special นะใส่ตัวบนได้ แล้วก็ปลดโล่ตัวล่างนะครับ จากนั้นเอาตัวนี้นะครับเซต้า ตัวนี้ใช้ในการยิง def down ก็จะยิงเพื่อปลดโล่ตัวล่างอีกครั้งหนึ่งโดยที่เก็บกระสุนตัวนี้ไว้
そこよ。
พอตัวล่างสองโล่หมดนะครับ ให้ใช้ New Gundam นะครับ ยิงด้วยท่า Fin Funnel นะ Fin Funnel จะเป็นท่าที่เป็น special ยิงจากระยะไกลสุดก็คือ ห้า ช่องนะครับ ใส่ตัวแท้งข้างบน แล้วก็ใช้กระสุน Def Down ของเซต้าแล้วก็เพิ่ม special นะครับของเซต้าแดง อ่ะ damage ตรงเนี้ยมันจะคำนวณมาเหมือนจะไม่ไม่สามารถจัดการได้ใช่ไหมแต่ว่าพอรวมกันหมดแล้วนะครับ มันจะพอดีในการปิดเกมได้หนึ่งตัว พอปลดโล่ทั้งหมดนะครับ ต่อไปจะลุมยิงเจ้าตัว จี พี ศูนย์สอง ละ ให้เริ่มจากตัวที่เป็นเซต้าตัวนี้นะครับ ในการแปะ Def Down ใช้กระสุนของ ตัวบนนะครับหนึ่งครั้ง จริงๆใช้หมดไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ในการแปะ จากนั้นตัวนี้นะครับดับเบิลเซต้ามายิงบาเลต ใส่พร้อมกับกระสุนของนิว แล้วก็ปิดซ้ำด้วยนิวตัวสุดท้ายนะครับ จบ ต่อไปชั้นที่สี่ อันนี้สี่จะเป็น protagonist ฝั่งซ้ายนะครับ ลุยกับชา ตรงนี้นะครับจะเป็นการสอนการใช้สเวย์นะครับ ก็คือหลบร้อย แต่ว่าจะหลบแบบไม่ได้นะ ใช้หลบร้อยเนี่ยเพื่อปลดตัวที่เป็นกระสุนนะครับของตัว support สี่ตัวรอบๆเจ้าชานะครับ พอปลดเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ใช้ท่าโจมตีระยะไกลเพื่อเก็บเจ้าชานะครับ เพราะว่าชาเป็น type โจมตีระยะสั้น เริ่มจากสองตัวที่มีสเวย์นะครับ กดสเวย์ แล้วก็ให้เริ่มเปิดจากตัวที่เป็นวิงกันดั้มนะครับ ตัวนี้จะมีบีมกับเดฟดาว ให้ยิงใส่ชานะครับ เพื่อปลดกระสุนทั้งหมดสามอันนะครับ บนล่างแล้วก็ซ้าย พร้อมกับกระสุนของเจ้าชายนิ่งนะครับ เดฟดาวเข้าไปนะ ก็จะได้แปดสองอย่างคือบีมสามสิบเดฟดาวสามสิบใส่ชา พร้อมกับปลดกระสุน ตามด้วยตัวนี้จะเป็นท่าแมปนะครับ เพิ่ม special นี้ชาก็จะมี debuff สามอันนะครับ def down เพิ่ม beam เพิ่ม special แล้วก็อาวุธของตัวที่เหลือพวกนี้มันจะเป็นสอง type นี่แหละ ไม่ special ก็จะเป็น beam เนาะ ให้เปิดจากตัวที่เป็นสองกระสุนนะครับ ไปยืนในตำแหน่งเพื่อช่วย support พร้อมกันนั้นตัวนี้จะเป็นตัวปลด กระสุนเพิ่มเติมนะครับ ใช้กระสุนนะครับสองตัวนี้ พร้อมกับกระสุนของตัวนี้เพิ่มอะไรก็ได้เอาตัวที่แรงที่สุดอะ พอเปิดกระสุนหมดก็ระดมระดมยิงนะครับโดยท่าที่แรงที่สุดไกลที่สุด พร้อมกับกระสุน Full Burst
やります。
นะครับปิดนะครับโดยตัวนี้ S Gundam แล้วก็ชั้นสุดท้ายชั้นที่ห้านะครับ จะมีสองฝั่งนะครับที่เป็นการใช้ map อ่าก็คือมันจะมี unit ที่เพิ่ม defense นะครับสองตัวคือตรงนี้กับตรงนี้นะต้องเก็บฝั่งขวาก่อนถึงจะไปเก็บฝั่งซ้ายได้ โดยก็คือเนี่ยจะมีเรื่องของระยะ map นะครับ map เนี่ยใช้ในการยิงเพื่อปลดพวกที่เป็นตัวโล่ด้วยนะ แล้วก็เอาเจ้าตัวชานะครับขับไนติงเกลไปปิดนะครับด้วย Attack Burst ใส่ตัวบอส ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเจ้า ที พี ศูนย์สอง เนี่ยมันยิงแบบไปนะ ในสภาพปกติมันจะเก็บศัตรูไม่ได้นะ เพราะว่า def มันเพิ่มอยู่ แล้วมันจะมีตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเพิ่ม Attack ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวสุดท้ายที่เราใช้เก็บอยู่แล้ว เราต้องเก็บสองตัวนี้ก่อน ก็คือเพิ่ม Defense ร้อยนะครับ กับเพิ่ม Defense ร้อย สองตัวนี้ ถึงจะสามารถยิงฝั่งซ้ายตุยได้ อ่ะลำดับนะครับจะเริ่มจาก Justice Meteor เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ใช้ท่านะครับที่ระยะสั้นนะ ใส่ตัวตรงนี้ เพราะถ้าเกิดใส่สองตัวนี้นะครับ มันจะมีโล่มากัน ใช้ท่าระยะสั้นนะครับ ปิดตัวนี้ก่อน จากนั้นยิงแบบไปทางซ้าย เขาจะเก็บตัวโล่ได้สองตัว เหลือบอสไว้หนึ่งตัว จากนั้นใน โอ ซี อองนะครับเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ยิงท่าอะไรก็ได้ ใส่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างบนตัวนี้ให้เอาให้ตัวโล่มารับ
ここで叩く。
ก็ยิงซ้ำด้วยแมปไปทางซ้าย
ここで叩く。
ส่วนยานี้ที่เราเก็บไว้ไม่ยิงนะครับ เพราะว่าต้องใช้ในการต่อขา ถ้าปกติมันจะยิงไม่ถึง บอสสองตัว
直撃させる。
ยิงเสร็จนะครับ เข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็ยิงด้วยท่าแรงสุดคือฟันเนล ยิงใส่ข้างบนนะครับ หนึ่งที
直撃させる。
แล้วก็ยิงทีใส่ข้างล่าง เพราะว่าตัวข้างบนแตกไง ก็เลยทำให้ defense ตัวนี้ลดนะครับ ตอนแรกจะปิดไม่ได้
当たれ。
เอาบอสนะครับที่เพิ่ม defense ตายสองตัวนะครับ ให้เอาตัวนี้ยิง map มันจะเซตให้อยู่แล้วนะครับ เป็นตรงนี้แล้วระเบิดออกรอบด้าน ลูกกระจอกจะตายหมดเหลือบอสหนึ่งตัว
このしぶとさだけは認めねばなるまい。
จากนั้นเธอถัดมาก็แค่สวนเฉยๆนะครับ ซึ่งมันก็เซตไว้แล้วแหละเป็นท่าที่สามารถปิดเกมได้ จบเกม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Instructor Challenge นะ ทั้ง ห้า ชั้นนะ ที่มาสอนวิธีการเล่นของ Eternal Expert นะครับ แล้วก็อย่าลืมเล่นให้ครบเพื่อเก็บเพชรนะครับจำนวน ห้าร้อย นอกจากนั้นก็นั่นแหละ ในตรงนี้นะครับที่เป็น Special Day เนี่ยก็อย่าลืมเก็บให้ครบนะ แค่ไปออโต้เฉยๆก็ได้เพชร สามร้อย กับตัวที่เป็น เอส พี ของแท็ก รถถัง ของปลด เอส พี หุ่น แล้วก็ปลด เอส พี ของผู้ขับนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ